กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาน้าสีครับผม งวดที่ผ่านมาโอ้ยเสียดายแห้งครับท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายอีหลีได้เพิ่นฝันขึ้นวันที่สิบห้าต่อเสาร์วันที่สิบหกเนาะครับผมเนาะ เพิ่นฝันได้ว่ามีเด็กน้อยได้เด็กน้อยเพิ่นก็มั่นใจว่าโอ้เลขหนึ่งหกสองหกหรือว่าหกหนึ่งหกสองนี่มาแน่นอนเพิ่นก็แปลให้อีกว่าเพิ่นน้ำคำว่าพุทธเฒ่านี่มันก็ต้องเป็นเก้าเนาะเพิ่นเลยแปลเป็นเก้าหกหนึ่งเก้าหกสองครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าบ่เอิ่นหาพอเที่ยงโอ้ยเสียดายค่ะกระสันยังจะได้ไปฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะครับผมเนาะแต่ว่าตัวเลขของนาสีกับเขาครับผมงวดที่ผ่านมา ก็เลยมาติดตามอีกเพราะว่าฝันดีแล้วเมื่อคืนนี้ มีผีมากระซิบบอก สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือประมาณ ผีที่เคยมาบอกเพื่อนนั่นแหละครับผมมากระซิบแบบฝันคล้ายๆว่าเทิงกึ่งครึ่งฝันกึ่งรับกึ่งตื่นนี่สินะครับท่านผู้ชมกระซิบบอกสามตัวเต็มๆตรงๆเลยสิเป็นตัวใดนั่นเรื่องเล่าจะเป็นจังไดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามจากปากนาสีผมพร้อมกันเนาะครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับนาสีกราบสวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ไม่ติดอยู่ตัวเออติดอยู่ไม่ติดอยู่
อืมก็สิติดตัว
โค้งสุดท้ายดีนะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมาติดตาม ตาเปาะ
ค่ะ
คนบอกหนึ่งหกสองหก ถ้าก็บอกอยู่แล้วเนาะเลขถ้าบอกมาอย่างสี่ก็ต้องเป็นตัวกลับนั่นแม่นหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
หนึ่งหกหกหนึ่งสองหกหกสอง แต่ว่าเมื่อสุดท้ายอีดีวันที่สิบหกนั่นเช้าวันที่สิบหกนาสีเพิ่นฝันขึ้นวันที่สิบห้า ต่อเลขออกวันที่สิบหกฝันได้เก้าหนึ่งหกเก้าสองหกแต่บ่ยอมบอก เป็นเหตุอีหยังเฮือบ่บอก
ก็มันมาแปลเอาที่หลัง มาแปลเอามาเอาผู้เฒ่าใส่เก่า ก็ว่ากูนี่ผู้เฒ่าลูกเขยมันก็สองหกหกสองหกหนึ่งหนึ่งหก
เจ้าของก็แปลถืออยู่แล้วตอนนั้นถึงบ่แปลให้ เอฟซี
บ่ลืมแปลก็ว่าเอาแต่สองโตนี่ล่ะ ก็สามโตอย่างมันเข้ายากก็เลยแปลว่ากูก็เฒ่าแล้วไปนอนกับลูกเขย ก็ยังว่าฝันคันฝันแนวนี่มันสิออกบ่สองหกก็หกหนึ่ง เพราะว่าฝันเกี่ยวกับมันนี่ผู้ใดฝันก็สร้างก็สิหนึ่งหกกับหกสอง
หนึ่งหกหกหนึ่งสองหกหกสองนี่บ่มีพลาด
เออ บ่มีพลาดเพราะว่าเลขอยู่หลังมันสิบหกมันเกิดพศสิบหกมันนี่
อืม
คันฝันเกี่ยวกับมันมันสิออกโลด
บัดนี้เจ้าของกับแปลได้พร้อม
แปลอะไรพ่อม
สามตัว
เออ
โอ้ยแต่เสียดายคักท่านผู้ชม
เออ ก็ยังว่า
ซื้อเจ้าของซื้อมันซื้อตั้งแต่เก้าเก้าหกหนึ่ง
เจ้าของก็ซื้อแต่ว่าเก้าหกหนึ่งเพราะว่ามันหกสองมันออกแล้วเจ้าของก็ว่ามันออกแล้วมันต้องเก้าหกหนึ่งคักๆมากหลายเก้าหกหนึ่งคันออกเก้าหกหนึ่งยายสีก็ให้ดอกสี่ห้าหมื่นสามโตนั่นสามโตโตดนั่น
โอ
มันผัด้บ่ได้แต่เก้าหกหนึ่งเก้าหกสองผัดบ่เอา
ย แต่มันก็เป็นเลขที่ว่าคนซื้อยากเนาะเลขเขาก็ออกไป
มันออกมางวดก่อนเนาะหกหกสองก็มาหกหกห้ามาออกหกสองตัวเก่า
เออ แม่น
โอ้ย คันมันก็คิดว่าสิหกหนึ่งคักมากหลายหกหนึ่ง
ขนาดรถพอเที่ยงได้มาใหม่รถมือสองหน่อยครับท่านผู้ชมได้มาใหม่กระทั่งโสกันอยู่ไม่แม่นบ่หกสองเลขมันออกไปหนึ่งหันออกไปงวดก้อนนั่นหกหกสองทะเบียนรถ
ออกงวดก่อนๆนี่เนาะ ก็ว่าหกหกห้าก็มาเก้าหกสองบัดนี้
ผู้ใดก็ว่า ผู้ใดก็ว่า เออผู้ใดก็ว่าคันซื้อก็ซื้อสองหาที่ละเพิ่นว่า มันเหลือสองหาเอ้า มันก็เลยบ่ได้ซื้อแต่เสียดายครับเพราะว่า ขอมมันย้อนว่ามันเป็นเลขตัวเก่าชุดเก่าจาปอ
อืม
วันนี้เลขศูนย์ศูนย์อีกไม่ได้คืนพ่อ ก็มีคนบอกอยู่เด้
ค่ะ
ยังหลายคนหลายอันนี้อยู่ที่ไปถ่ายคลิปเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเงินให้ห้าร้อยจังซี่ก็บ่แปลเป็นศูนย์ศูนย์เด้ก็แปลเป็นห้าศูนย์พุ่น
ค่ะ
มันออกยากเนาะเสี้ยวปีแล้วบ่เคยออกศูนย์ศูนย์แต่มาออก
ค่ะแม่น
เคยถือเทื่อนึงตอนมันเจ้าของซื้อสี่ร้อยมันออกห้าร้อยจะเคยถือสิบกว่าปีแหละศูนย์ศูนย์นี่ เออแต่ก่อนนั่นเคยถือซื้อสี่ร้อยมันออกห้าร้อยศูนย์ศูนย์ข้างบนน่ะ
ค่ะ
พอเที่ยงก็ยังว่าปีนี้
ออกแต่ผลมาบ่ออกจักเทื่อบัดนี้
พอเที่ยงก็ยังว่าปีนี้เลขออกแปลกอีหลีสิบบ่เคยเห็นก็ได้เห็นในปีนี้พศหกสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์บ่เห็นจักเทื่อก็ยังมาเห็นปีนี้เอามันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเอาตัวใหม่ฝันเมื่อคืนมันมาดบ่
เมื่อคืนนี่นี่ล่ะบ่แม่นโตวิกพันเมื่อคืนนี่วันพระ
หรือฝันต่อวีกเลย
อันก็ก็นอนหกทุ่มเนาะถ้าเปิดประตูให้ลูกเขยก็นอนไปบัดนี้ก็ ขอสวดมนต์สวดมนต์ขอพรเพิ่นสวดอภิโสหยังแล้วก็ขอเพิ่นขอเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเทวดาทุกพระองค์ ขอเพิ่นว่าขอเลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบัดนี้นอนไป ก็คือจังเพิ่นมากระซิบนี่ล่ะเพิ่นว่าหนึ่งหกแปดหรือหนึ่งหกเจ็ดนี่ล่ะยายศรีก็บ่มั่นใจปานใดบ่หนึ่งหกเจ็ดก็หนึ่งหกแปดนี่ล่ะ
แต่ว่าอยู่ในสองตัวนี่
เออ
บ่หกเจ็ดกับหกแปด
เออ
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกแปด
แม่น
อื
แต่ว่าก็ให้เป็นแนวทาง
ม
เอฟ ซี อย่าก็อย่าฟ้าวมั่นใจเพราะว่ามันยังหลายมื้ออยู่บัดหาฝันอีกคืองวดวังหันนั่นต่อวิกมันให้เจ็ดแปดสองห้าแปดสองมันบ่ถึงมาออกโคนสุดท้าย
มาบอกผมสุดท้ายเนาะ
เออแต่ว่าให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางแคปไว้เบิ่งหน้าจอ
เพื่อว่ามันสำอาจใกล้ๆวิกโอ้ใกล้หวยจอกอาจจะมาฝันซ้ำอีกก็ได้
เออ แม่นอาจมาฝันซ้ำอีกฝันเพื่อคักวันนี้มันยายศรีจังสิมั่นใจคืองวดวังหันยายศรีมั่นใจเห็นบ่หกสองสองหกหนึ่งหกหกหนึ่ง เออ
ก็แม่นอยู่ใน เอฟ ซี พอมาถ่ายมันว่าตัวนี้ละเพิ่นว่า
เอาโหลดสองหก หกสองหกหกสองสองหกหกสองหนึ่งหกหกหนึ่งก็ยังบอก เอฟ ซี เอาอยู่
เออ
เขาก็คอมเมนต์มาว่าสองหกหกสองอยู่ยายศรี
แต่บ่ได้ซื้อ
แต่บ่ได้ซื้อ
เอฟซี ก็เขาเห็นว่าหลายคนอยู่ได้ซื้อแต่หนึ่งหกหกหนึ่งมาสั่นโอ้
ก็ว่ามันออกแล้วเนาะแต่ยายศรีก็ถือกอยู่
ก็
ยี่สิบบาทได้แต่ทุนคืน
ก็ได้อยู่
เออแต่ว่าสามตัวซื้อแต่เก้าหกหนึ่งเก้าหกสองบ่ซื้อ
มันแต่ก็ยังสิได้สักสามตัวก็สิได้บ่น้อยเนาะ
สาม เออก็สามสี่หมื่นอยู่พอซื้อหกสิบคูณหกสิบอยู่ สามตัวเก้าหกหนึ่งนะโอ้จะเป็นเสียดายเสียหัวคัก
โอ้มันมันเป็นคล้ายๆว่าที่เป็น ความฝันกับบ่แม่น
แม่นคือจะเพิ่นมาสิเพิ่นบ่เคยกระซิบข้างหูนี่
เป็นสิ เป็นเสือบๆแม่นบ่
เออเป็นเสือบๆเพิ่นว่าหนึ่งหกแปดหรือว่าหนึ่งหกเจ็ดนี่ล่ะอยู่สองตัวนี่ล่ะ
เออ
เออ ปีนี้มันปีแห่งหก
เสียง เสียงผู้ชายหรือเสียงแม่หญิง
เสียงผู้ชาย
แต่เก่าที่เคยมาบอกมาหยังนี่เป็นผู้ชายหรือแม่หญิงที่เว้าเป็นภาษาเป็นตัวเลขแนวนี้
บ่เคยบอกแบบนี้มีแต่ฝันเอากับแปลเอา
โอ้มีแต่แปลเอา
มีแต่แปลเอาแต่ว่าแปลกระซิบข้างหูนี่บ่ค่อยมี กับกับฝันว่าคันเพิ่นมันมาบอกว่าเลขออกแล้วเด้อตัวนั้นตัวนี้ลางเทื่อก็ถูกลางเทื่อก็บ่ถูกคันว่าเลขออกแล้วตัวนั้นตัวนี้เด้อลางเทื่อก็แม่นลางเทื่อก็บ่แม่นคันแบบนี้แต่ว่าคันฝันแปลเอานั่นถูกอยู่
อืม มันมันก็บ่แน่คือกันเนาะอันนี้เพิ่นมากระซิบบอกเนาะ
มันก็มีความมั่นใจ อันนี้มากระซิบบอกบ่เคยกระซิบจักเทื่อเอ้าเพิ่นมาซิบบอกเลขตัวนี้ขอเพิ่นเมื่อคืนบ่เคยขอเด้ปีนี้บ่ทันขอจักเทื่อ
โอ้ตอนหัวค่ำนี่น่ะสีสวดมนต์แล้วก็ขอเพิ่นเลย
เออก็จังนอนหกทุ่ม
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเปิดประตูให้ลูกเขยนะ
ครับ
ก็ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทางพิจารณาไว้เบิ่งมันมันยังหลายมื้ออยู่
พิจารณาไปเบิ่งเนาะ แม่น
ใครแม่นยายศรีฝันอีกก็จังให้แอดมินมาเอาอีกเพื่อความมั่นใจ
คือจังงวดที่ผ่านมานี่แม่นบ่ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยบ่ที่ว่าอันปล่อยเลขหนึ่งหกกับสองหกแล้วนี่
เออ แม่นมื้อเลขออกฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้อุ้มขี้เต็มโตก็เลยโอ้ยเลขสิเข้าบ่หัดบ่ได้โทรหาแอดมินเทื่องเจ้าของก็มั่นใจหกหนึ่ง
คันแม่นโทรหาก็มาอยู่ก็ป่วนเปลี่ยนอยู่แถวนี่ล่ะคันนาสีโทรไปก็สิฟ้ามาโลดมาบอกว่าเก้าหกหนึ่งนี่ก็สิว่าเก้าหกสองให้ เอฟ ซี พร้อมนี่
เอางวดนี้แล้ว
ก็สิ
เอฟ ซี เอ้ยเพราะว่ามันออกพรรษาแล้ว
มั่นใจแล้วเนาะ
เออยายศรีคือสิถืออีกอยู่ดอกเพราะว่ามันเพิ่นให้ซอยเพิ่นก็ต้องซอยอยู่แล้ว
อ้าว
เออเพิ่นสิโตนคนทุกข์คนยาก
แต่ว่าบ่เคยได้ยินว่าเพิ่นมากระซิบแต่ว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นบอกว่าเลขออกแล้วบ่หรือกระซิบว่าเป็นตัวเลขซื่อๆว่า
บ่ กระซิบซื่อๆกระซิบซื่อๆบ่ได้ว่าเลขออกแล้ว
มันก็บ่แน่เด้อ
เพราะว่าบ่ได้ขอเพิ่นมาเป็นปีแล้วเฮาแต่สิขอมื้อคืนนี่ล่ะวันพระนำมันออกพรรษามื้อดีนำก็เลยลองขอเพิ่นอธิษฐานขอ
ครับท่านผู้ชม อืม มากระซิบเลย
เออมากระซิบ
กึ่งหลับกึ่งตื่น
เออกึ่งรับกึ่งตื่นแบบไอ้เพิ่นเทื่องว่านั่นน่ะหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกแปดเพิ่นว่าเออนี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะสามตัวนี่ล่ะ
อ่ะเนาะครับผมเนาะ
เออ
หนึ่งหกเจ็ดหรือว่าหนึ่งหกแปดแอดมินเฮาก็เขียนใส่กระดาษแล้วให้อย่าให้นาสียกให้พี่ให้น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งขึ้นนาสีเพิ่นว่าเนาะงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับผมนี่
ค่ะ เออ
เบิ่งชัดๆเด้อครับท่านผู้ชมแคปไว้เบิ่งครับผม
ให้เป็นแนวทางไว้เสียก่อนเดี๋ยวจังมาตามอีกเดี๋ยวฝันดีคืองวดวังหันนั่นมั่นใจคืองวดวังหันนั่นคัน
มันบ่แน่แน่นอนเกิดใกล้ๆมันสิออกมาเกิดฝันว่าได้นั่นได้นี่มั่นใจได้แม่นบ่ล่ะตัวนี้เนาะ
บ่แน่ เออ เห็นบอกมั่นใจสองหกหกสองแต่ปานนั้นหกสองยังเอายี่สิบบาทบัดสองหกเอาบักหลายว่ามันออกเลยหกสองคันบ่ทันออกเย่เย่สีสิหลายนะ
เอาเนาะครับผมเนาะกับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเห็นว่าน่ะสีเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นแล้วก็เข้ายี่ดีครับงวดที่ผ่านมาถ้าเพิ่นมาบอกโค้งสุดท้ายคือเสาร์วันที่สิบหกนี้มั่นใจว่าได้ทั้งสามตัวเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งหนึ่งหกเจ็ด
งวดวังหัน
หนึ่งหกแปดประจำของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะครับผมเนาะเอาขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาชมในคลิปนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับให้โชคดีกับตัวเลขของนาสี
จ้า เฮงๆปังๆเด้อจังมาติดตามยายศรีอีกเดี๋ยวยายศรีฝันคักๆซะก่อนอีกคือว่างั้น
ก็ไปเก็บลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ครับผมจักใบสองใบเนาะบ่แน่อาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวหรือว่าเลขหน้าสามตัวสิก็ได้
เออไปเก็บลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบ เรื่องวันที่หนึ่งก็ได้เด้อ
เนาะ อ่ะไก่ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมพอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง
มันออกพรรษาแล้ว
เป็นสีผึ้งน้องช้าง ขอบคุณอาสีหลายๆครับ
จ้า
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาได้ตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถมเป็นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปอายุเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปูรุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา